วันนี้เรามาเปิดไพ่แบบเห็นหน้ากันบ้างนะคะ วันนี้จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับคนที่มีพลังงาน energy ประมาณนี้ หรือมีความรู้สึกประมาณว่า มีความรู้สึก เศร้าเสียใจกับบางเรื่องในชีวิตที่ผ่านมาของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพหรือการตัดสินใจหรือการ รู้จักใครบางคนอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่คู่ควรกับ การที่เขาจะได้มาอยู่ในชีวิตเราหรือว่าทำให้เรารู้สึกว่าเสียใจในสิ่งที่เรารับเข้ามา แต่ whatever ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณก็แล้วแต่ ซึ่งเรารู้สึกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมในการที่ จะได้ผ่านเรื่องราวนั้นๆไป จะไม่ได้หยิบมันเอาไว้ในชีวิต มากมายขนาดที่ผ่านมา มันเหมือนเป็นการที่บอกให้คุณรู้สึกว่า ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมสำหรับคุณอ่ะ มันก็จะออกไปแค่นั้นเอง แค่ตอนนี้ให้คุณรู้สึกว่า มันเกิดสภาวะนี้ขึ้นในช่วงเวลาที่คุณได้มาพบคลิป ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ เรารู้สึกว่า บทถัดไปที่คุณจะได้ไปรู้สึกหรือ ไพ่อยากจะบอกคุณในช่วงเวลาที่คุณได้มาพบคลิปนะคะ เรารู้สึกว่า คุณจะ ได้พบเจอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ คู่รัก หรือว่าความสัมพันธ์ในเรื่องของทีมเวิร์กในการทำงาน คุณจะได้รับความประสบความสำเร็จในการในการไต่ขึ้นไปในระดับที่คุณต้องการในการทำงานที่มันสูงขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับตัวคุณเองจะมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น ภูมิใจกับตัวเองมากขึ้น มี self love self worth ในตัวเองมากยิ่งขึ้น เกิดมาจาก ที่สิ่งสิ่งนั้นที่ก่อนหน้านี้มันหลุดออกไปหรือเป็นความรู้สึกของคุณเองที่มันหลุดออกไปแล้ว และสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าความสามารถของคุณ หรืออะไรที่มันเป็นซ่อนอยู่ในตัวของคุณเองอะ่ะ มันจะได้ถึงเวลาที่คุณนำมันออกมาใช้นำมันออกมาโชว์ให้ผู้คนได้พบเห็นไม่ว่าคุณจะมีความสามารถในด้านไหนก็แล้ว แต่ไม่ว่าจะในเรื่องของ อาชีพที่คุณทำอยู่ในเรื่องที่คุณเก่ง สิ่งสิ่งนั้นผู้คนจะพบเห็นมากขึ้น และทีมของคุณเนี่ยหรือผู้คนรอบข้างจะ support ในสิ่งสิ่งนั้นของคุณ ไม่ว่าจะ คุณจะรู้สึกไหมหรือไม่รู้สึกก็ตาม แต่เรารู้สึกว่าคุณจะสัมผัสได้ว่าจะมีผู้คนรอบข้างเนี่ยคอยสนับสนุนหรือ support ในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่คุณคุณเก่งอยู่แล้วอยู่ในตัวเองนะคะ แล้ว ที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้ทำมันมาอย่างเต็มที่ แต่ต่อจากนี้เหมือนกับว่า คุณจะ push ตัวเองอะผลักตัวเองออกมาให้ได้ทำ ถ้าไม่ใช่ในความรู้สึกของตัวคุณเองอะก็จะมีคนรอบข้างเนี่ยที่ push คุณออกมาให้มาทำสิ่งนั้น เพราะจริง ๆ แล้วความสามารถของคุณอะ มันเป็น The World ไปแล้ว The World นี่แปลได้หลายอย่าง ถ้าคุณไม่ทำไม่ออกมา action ทำมัน มันก็จะไม่เกิดขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่คุณ push ตัวเองออกมา สิ่งสิ่งนั้นไม่ว่ามันจะยากเย็นหรือใช้เวลามากขนาดไหน สิ่งสิ่งนั้นจะมาอยู่ในมือของคุณอย่างแน่นอน ไม่ว่าสิ่งนั้นที่คุณต้องการคืออะไร ไม่ว่าจะในเรื่องของการประสบความสำเร็จในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือการประสบความสำเร็จในเรื่องของสิ่งที่คุณทำได้เป็นที่ประจักษ์มากยิ่งขึ้นว่ามันสามารถทำเงินทำกำไร และทำให้มันงอกเงยได้จริงๆนะ มันกำลังจะเกิดขึ้น หลังจากที่คุณได้ action อย่างเต็มกำลังไปแล้วจริงๆ เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายจากคนที่เป็นสองดาบที่จะ push ตัวเองมาขนาดเนี้ย เรารู้สึกว่าอยากให้กำลังใจคุณมากๆในการที่จะทำมันตรงนั้น และเราอยากจะบอกคุณว่าคุณมีความสามารถจริงๆในสิ่งสิ่งนั้น จงกล้าและแสดงมันออกมาเถอะ ถึงแม้ว่าวันนี้คุณจะเป็นแค่เด็กคนหนึ่งในการที่จะเรียนรู้ในการทำสิ่งนั้น คุณอาจจะยังไม่มั่นใจในการรับมือกับเรื่องเรื่องนั้น หรือการทำสิ่งนั้นจริงๆ หรือมันแค่เป็นความคิดของคุณ หรือความจริงแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่เราอยากจะบอกคุณว่าวันนี้มันอาจจะรู้สึกแค่เล็กน้อยสำหรับตัวคุณ แต่วันหน้าเมื่อคุณฝึกไปเรื่อยๆ ทำให้มันเป็น daily routine ของคุณจริงๆ คุณจะสามารถเป็น master กับสิ่งนั้นได้จริงๆ อันนี้สำหรับทุกๆคนเลยนะคะ เป็นทุกๆเรื่องจริงๆที่เรามีใจอยากจะทำมันและเราฝึกฝนมันทุกๆวัน สิ่งสิ่งนั้นเราจะเป็น master ในจุดนั้นจริงๆ เราจะมีการพัฒนาขึ้น ไม่มีการพัฒนาลงอย่างแน่นอน ถ้าเราทำมันสุดกำลังด้วยการที่ใช้ใจเราทำไปด้วยนะคะ ในเรื่องที่เราทำและเรามีความสุข คุณจะสามารถสร้างเงินและสร้างความสุขให้กับตนเองได้จริงๆ สิ่งหนึ่งนั่นก็คือ คุณจะมีพื้นที่ที่เป็นของคุณ พื้นที่ที่คุณได้ทำงาน พื้นที่ที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่าปลอดภัย เวลาที่คุณออกไปใช้ชีวิตหรือออกไปทำงานภายนอก คุณจะมีพื้นที่ปลอดภัย ที่ทำให้คุณได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง สร้างความต่างๆของคุณเองไม่ว่าจะในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของการพัฒนาชีวิตความเป็นส่วนตัวของคุณต่างๆนานา คุณจะมีจุดนั้น แล้วเรารู้สึกว่าคุณจะแฮปปี้กับมันมากๆ คุณจะได้เก็บเงินเก็บทองมากยิ่งขึ้น สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าใต้สำรับ ใต้สำรับเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ ก็จะเป็นใบนี้ เวลาเรามองแล้วเรารู้สึกว่า คุณอาจจะได้ไปพบเจอใครคนหนึ่งในการ ในการดื่มกาแฟสักแก้วในการคุย คุณจะได้รับบางอย่างจากเขาหรือไม่ คุณก็จะได้รับ ของที่คุณอยากทานมานานแล้ว เป็นของที่คุณรู้สึกกินแล้วแบบมีกำลังใจให้กับการก้าวต่อไปในชีวิตของคุณ เรารู้สึกว่ามันเป็นเกือบเกือบปลายปีแล้วที่อีกสามเดือนเราก็จะครบปีหนึ่ง ครบรอบหนึ่งปีปลายปีนี้กันทุกคน มันเป็นช่วงเวลาที่แต่ละคนก็จะเอาความสามารถตัวเองออกมาให้เต็มที่ในการทำให้รู้แล้วไปเลยว่าความสามารถที่ผ่านมาเราอ่ะมันทำให้เป็นที่ประจักษ์ได้อย่างไร และเรารู้สึกว่าคุณจะมีความสุขมากกว่าพลังงานที่เราอ่านในวันนี้อย่างแน่นอน ถ้าคุณได้ทำสิ่งสิ่งนั้นนะคะ